เปิดตัวจอมอนิเตอร์ PlayStation Gaming ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วจาก Sony การเปลี่ยนแปลงในวิธีการเล่นเกมที่น่าตื่นเต้น Sony ได้เผยแพร่ข่าวดีสำหรับนักเล่นเกมทั่วโลกกับจอมอนิเตอร์ PlayStation Gaming ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วที่มาพร้อมกับตะขอชาร์จสำหรับคอนโทรลเลอร์ DualSense ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นได้สัมผัสความสดใส และประสิทธิภาพในการเล่นเกมบน PS5 ที่เดสก์ท็อปของคุณ Sony Interactive Entertainment ได้ออกแบบจอมอนิเตอร์นี้อย่างเป็นทางการมาพร้อมกับความละเอียดสูงถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ จากพาเนล ไอ พี เอส ที่รองรับ HDR และมีระบบ Auto HDR Tone Mapping ที่จะปรับการตั้งค่า HDR อัตโนมัติให้คุณได้รับความสดใส และชัดเจนในการเล่นเกมบน PS ห้า และ PS ห้า Pro แต่นี่ก็เป็นจุดที่เริ่มมีความคาดหวังและความตื่นเต้นมากขึ้น จอมอนิเตอร์นี้มีค่า Refresh Rate ที่เปลี่ยนแปลงได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์สำหรับ PS ห้า และ PS ห้า Pro และ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์สำหรับ PC และ Mac ที่เข้ากันได้ทำให้คุณได้รับประสบการณ์เล่นเกมที่มีความเร็วและสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ยังมีระบบการติดตั้งแบบ VESA ที่สะดวกสำหรับการติดตั้งบนเดสก์ท็อป พอร์ต HDMI สองจุดหนึ่งสอง พอร์ต DisplayPort หนึ่งจุดสี่หนึ่ง พอร์ต พอร์ต ยู เอส บี เอ สอง พอร์ต และพอร์ต ยู เอส บี ซี หนึ่ง พอร์ต ที่สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อย่างง่ายดายมีลำโพงสเตอริโอในตัวและช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร ทำให้คุณได้รับประสบการณ์เสียงที่อลังการ จอมอนิเตอร์ PlayStation Gaming จะเปิดตัวให้ซื้อในปี สองพันยี่สิบหก ที่สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น แต่ราคาจำหน่ายยังไม่ได้ประกาศออกมา นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงในวิธีการเล่นเกมที่น่าตื่นเต้น ทำให้คุณได้เล่นเกมบน PS ห้า ที่เดสก์ท็อปของคุณอย่างสมบูรณ์แบบแต่คุณคิดว่าจะเป็นอย่างไรกับการเล่นเกมบน PS ห้า ในอนาคตนี้ คุณคิดว่าจอมอนิเตอร์นี้จะมีผลกระทบต่อการเล่นเกมของคุณอย่างไร มีความคาดหวังหรือไม่ มาฝากความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนะ